สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมวัดสงวนวารีพัฒนาราม ในวัดสงวนวารีพัฒนาราม มีโบสถ์หรือเรียกกันว่าสิม มีขนาดความกว้าง 5 เมตร ยาว 7.6 มีช่องลมเล็กๆ เพื่อระบายอากาศด้านหน้ามีประตู 1 ช่อง หน้าต่าง 2 ช่อง ด้านข้างมีหน้าต่างข้างละ 3 ช่อง ตรงบันไดจะมีรูปปั้นพญานาคอยู่ 2 ตัว ช่างแต้มหรือผู้เขียนภาพฝาผนัง คือนายหยวกและนายแดง เขียนภาพฝาผนังเมื่อ พ.ศ. 2469 เขียนภาพทั้งด้านในและด้านนอกด้วยสีฝุ่น เป็นเรื่องราววรรณกรรมพื้นบ้าน ด้านในเขียนเรื่องพระเวสสันดรชาดก ศีลชัย ราหูอมจันทร์ นาค ครุฑ สิงห์ ด้านนอกเขียนเรื่องศีลชัย และนรกภูมิ รูปแบบหน้าต่างทำเป็นวงโค้งสองชั้น เขียนลวดลายเครือเถาไม่ซ้ำแบบกัน ผนังด้านนอกมีเสาติดผนัง เขียนลายเครือเถาและลวดลายพญานาคเกี่ยวพันกัน ภายในสิมประดิษฐ์พระพุทธรูปเป็นพระประธาน มีลักษณะผอมสูงแต่องค์อื่นมีลักษณะธรรมดา ไว้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ